ถามว่ามนุษย์มีโอกาสสูญพันธุ์ไหมครับ อยากรู้ไหมครับ มา ในเมื่อไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ แล้วมนุษย์ล่ะ จะสูญพันธุ์หรือเปล่า ผมบอกได้เลยครับ ว่ามนุษย์มีสิทธิ์สูญพันธุ์แน่นอนทำไมเป็นแบบนั้น มาดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์ มันพิสูจน์ว่าจะมีการสูญพันธุ์อย่างช้าๆ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยบางกลุ่มเรียกยุคนี้ว่าแอนโทโพเซนยุคที่มนุษย์กลายเป็นพลังทำลายโลกมากกว่าธรรมชาติเอง เรากำลังพาเผ่าพันธุ์ตัวเองเข้าสู่เส้นทางเดียวกับไดโนเสาร์ไม่ใช่เพราะอุกกาบาตนะครับ แต่เพราะนิสัยของเรา ตัวเร่งของการสูญพันธุ์มนุษย์คือ โลกร้อนระดับเรื้อรัง ภัยแล้งเกิดขึ้น น้ำท่วมเกิดขึ้น อาหารขาดแคลน และสงคราม มลพิษทางอากาศ สารเคมี เป็นไงครับทำลายระบบสืบพันธุ์อสุจิและไข่ลดลงทั่วโลก มีลูกยากขึ้น โรคระบาดใหม่ๆ เกิดจากการรุกรานถิ่นสัตว์ป่า และหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอีก สงครามนิวเคลียร์ AI นี่คือสาเหตุของการล้างโลกได้ทั้งใบ โอ้ น่ากลัวมาก การสูญพันธุ์ทางสังคมเกิดขึ้นอีก เมื่อระบบศีลธรรม เศรษฐกิจ และความไว้ใจพังลง เป็นไงครับ สังคมสูญพันธุ์ไว้ใจกันได้ไหม ไว้ใจกันยากขึ้นจำนวนเกิดต่ำกว่าทดแทน คนสูงวัยเยอะขึ้น เด็กรุ่นใหม่น้อยลง หลายประเทศนะครับ เขาเรียกว่าสังคมไร้เด็กรุ่นใหม่ เป็นสังคมสวนั่นแหละ การสูญพันธุ์นะครับ ไม่ได้หมายถึงหายไปหมดเลย แต่หมายถึงมนุษย์ในแบบที่เรารู้จักเนี่ย พวกใจอ่อน พวกมีศีลธรรม มีความรัก มีศิลปะเนี่ย อาจสูญพันธุ์ เหลือแต่เผ่าพันธุ์ที่อยู่เพื่อเอาตัวรอด ไม่ต่างจากหุ่นยนต์ที่มีชีวิต ไม่มีจิตวิญญาณ โอ้ น่ากลัวมากนะ โอกาสรอดมีไหม มีมากนะครับ แต่ต้องเปลี่ยนระบบความคิดก่อน จิตใต้สำนึกต้องเปลี่ยนเหมือนกัน มาดูวิธียืดอายุของเผ่าพันธุ์มนุษย์กันบ้าง 1นะครับ ลดการบริโภคแบบบ้าเลือด รู้จักพอ รู้จักช้า รู้จักใช้ 3 รู้ 2 สร้างระบบการศึกษาใหม่ สอนเรื่องความเข้าใจชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทำงานแล้วได้เงิน จริงไหมอ่ะ 3 รวมจิตมนุษย์เข้าด้วยกัน ร่วมมือกันระดับโลกแทนที่จะทะเลาะกัน 4 พัฒนาเทคโนโลยีคู่กับจริยธรรม ไม่ใช่แค่ทำได้แต่ควรทำไหม 5 ปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ ให้เห็นว่าชีวิตหนึ่งนะครับ มีผลกับโลกทั้งใบ สรุปแบบผมนะฮะ คือมนุษย์จะสูญพันธุ์ได้ก็ต่อเมื่อหยุดเรียนรู้ หยุดรัก หยุดเคารพโลกที่ให้กำเนิดตัวเอง วันนั้นแหละครับ ไม่ต้องรออุกกาบาตเราจะฆ่าตัวเองด้วยความไม่สำนึก